มะม่วงต้นเล็กๆติดดอกควรทำอย่างไรต่อวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็มาเล่าในส่วนของประสบการณ์นะครับที่จะนำไปดูแลมะม่วงนะครับแล้วก็ปลูกมะม่วงเพื่อที่จะได้เราดูแลของเราเองนะครับ เป็นการที่ทำให้เราผลิต ผลผลิตของเราที่เราปลูกแล้วเรามีมะม่วงของเราไว้รับประทานนะครับโดยสมาชิกก็ถามกันมานะครับส่งรูปมาว่า มะม่วงของเขาเนี่ย ปลูกไปนะครับก็ผม ยกตัวอย่างประมาณสักต้นขนาดนี้แล้วกันนะครับก็อยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับแล้วมันติดดอก ควรจะต้องทำอย่างไรต่อควรจะไว้ผลไหมแล้ว สิ่งที่ไม่ควรที่จะไปไว้เนี่ยมันเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตามนี้นะครับ ส่วนแรกก่อนเลยนะครับต้นมะม่วงถ้าเป็นต้นขนาดนี้นะครับไซส์ประมาณหนึ่งเมตรแล้วเพิ่งลงปลูกนะครับแล้วมันเกิดมีดอก สิ่งที่ควรทำสิ่งแรกก็คือ ตัดดอกเขาทิ้งนะครับโดยการตัดดอกเนี่ย เราตัดเขาเพื่ออะไรคือหนึ่งเราไม่ต้องการให้ต้นที่มันเป็นต้นเล็กๆเนี่ย มันเอาสารอาหารส่งไปแล้วมันไปเลี้ยงดอกนะครับเราต้องการที่เราจะปลูกเขาให้ต้นโตมาก่อน โดยการที่พอเลี้ยงแล้วต้นโต ตั้งต้นได้แข็งแรงพร้อมที่จะปล่อยลูกให้มันห้อยได้นะครับ ก็สามารถที่จะไว้ผลของมะม่วงได้ แต่ถ้า ต้นแค่นี้นะครับ เหมือนที่ผมถือเป็นตัวอย่างเนี่ยคือเขามีความต้องการที่จะต้องเลี้ยงต้นก่อนเพื่อที่จะ ทำให้ต้นเนี่ย มันโตขึ้นไปเป็นมะม่วงที่เขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงต้นตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามีความสมบูรณ์ยังไงนะครับ ต้นที่ผมบอกว่ามันมีความสมบูรณ์ก็คือถ้ามันเป็นต้นซักไซส์ขนาดนี้นะครับ ท่วมหัวขนาดนี้แล้วถ้าเกิดมันแทงดอกแบบนี้นะครับ พ่นแคลเซียมโบรอนไปเลยยังไงต้นขนาดนี้รับในเรื่องของน้ำหนักของ มะม่วงได้แน่นอนนะครับ โดยถ้าต้นขนาดนี้เราพิจารณาแล้วว่ามีความแข็งแรงพร้อมที่จะรับในเรื่องของ ลูกมะม่วงที่มันติดเนี่ย เราไว้ผลได้นะครับต้นขนาดนี้ก็ไว้ประมาณสักสิบ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ลูก คัดที่ลูกสวยๆไว้เหมือนที่ปีที่แล้วเนี่ยผมทำในเรื่องของ ต้นมะม่วงที่ ทำของกุ้ยเฟยลงไปเห็นไหมครับว่าลูกที่คัดไว้สวยๆเนี่ยจะสวยมากแล้วก็ มีความอร่อยตอนที่เก็บแก่จัดเพราะว่าสารอาหารที่ได้รับ มีความเขาเรียกว่าได้รับสารอาหารที่เต็มที่ ทำให้ต้นมะม่วงนั้น มีผลที่สมบูรณ์ออกมาคราวนี้ พากลับไปดูต้นมะม่วงต้นเดิมนะครับที่ผมบอกว่า เราเห็นเขาติดลูกแบบนี้ มาดูอีกทีนึงไม่ใช่แทงช่ออย่างเดียวครับมันติดลูกแบบนี้แล้วจะต้องทำยังไงกับมันนะครับอย่างต้นนี้เองเป็นมะม่วงแปลงใหม่นะครับเป็นมะม่วงซาหลินที่ขยันติดลูกนะครับตัวนี้ติดลูกดกแน่นอนซาหลินเนี่ย แล้ว มันก็ติดเขาเรียกเกสรไปนะครับมันก็มีลูกออกมาทุกกิ่งก้านเลยต้นขนาดนี้ถ้าเกิดสมาชิกเขาบอกว่าอ้าวมันติดลูกแล้วโอ้เสียดายอยากจะชิมหน่อยอุตส่าห์ซื้อมาอย่างแพงต้นเมตรนึงแล้วเนี่ย มันไว้ลูกได้ไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้ามันติดและสามารถที่จะ เลี้ยงลูกได้เนี่ยโดยที่ต้นไม่หักเราต้องทำยังไงคือหนึ่งเลย เราก็หาไม้มาครับ ไม้มาแบบนี้นะครับ เอามาปักลงในดินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เชือกนะครับ โยง ห้อย กิ่ง หรือเขาเรียกว่าก้านของลูกไว้นะครับ ก็อาจจะดูว่าถ้าเกิดต้นเมตรหนึ่งประมาณนี้ก็เอาไว้สักลูกหรือสองลูกก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ให้ต้นเขาเลี้ยง แล้วก็จะได้เอาไว้ชิมเพราะว่า คนที่ปลูกมะม่วงสมัยผมซื้อมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าไอ้มะม่วงที่เราปลูกเนี่ยมันจะรสชาติเหมือนที่เขาบอกไหมอันอร่อยเหมือนที่เขาบอกมาไหมขอไว้ชิมสักลูกสองลูกแล้วกันว่ามันหนึ่งเลยลูกเนี่ยตรงปกไหมคนขายมาเอ้ยลูกมันสวยจังก็อยากจะไว้ลูกไว้ดูบ้างเนี่ยอันนี้ผมเข้าอกเข้าใจเลยคนที่ปลูกมะม่วงแล้วก็อยากจะไว้ เพื่อที่จะไว้ชิมหรือเอาไว้ดูอ่ะเอาไว้เอ้ยเพื่อนในเฟซ มีมะม่วงพันธุ์นี้นะไว้ถ่ายอวดเนี่ยเนี่ยครับที่มาที่ว่าพอมันออกแล้วก็อยากเก็บไว้แต่เก็บไว้แล้วต้นไม่เสียหายต้องทำเหมือนที่ผมบอกคือ หาไม้มาโยงครับแล้วต้นขนาดนี้สักสองลูกก็พอนะครับ หรือถ้ามันต้นใหญ่กว่านี่สักหน่อยประมาณสักต้นข้างๆเนี่ยนะครับ ก็ไว้สักสามลูกก็ได้แต่ถ้าเกิดต้นใหญ่เหมือนที่ผมพาไปดูอันแรกนั้นก็ไว้เลยครับประมาณสิบลูกเนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะครับต้นมะม่วงของเราเมื่อได้รับโหลดจากของลูกมะม่วงมา ลูกมะม่วงมันมีความโตนะครับยิ่งสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ย ความโตลูกห้าขีดขึ้นไปสามขีดขึ้นไปเนี่ย ต้นมันจะโน้มเอียงลงมาแบบนี้ทำให้ต้นของเราเนี่ยเกิดการหักได้ดังนั้น ต้องมีตัวช่วยครับ ตั้งในเรื่องของอ่าไม้แบบนี้เลยครับแล้วก็โยงเชือกลงมาแล้วก็ผูกนะครับปีที่แล้วผมทำเป็นตัวอย่างแล้วแต่วันนี้ผมทำแค่ เอามายกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของต้นที่มันเล็กๆเกินไปที่เราดูกันอตอนแรกนะครับอย่างต้นเล็กๆแบบนี้ก็คือให้ตัดเลยนะครับการตัดนะครับก็ทำตามวิดีโอคือ ให้หาคัตเตอร์มานะครับแล้วก็ตัด ให้มันออยู่ตรงที่โคนช่อของมะม่วงเลยนะครับตัดออกไปไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันจะแตกช่ออมันมันจะแตกยอดออกมาใหม่นะครับขออภัยไม่ใช่แตกช่อเพราะว่าเราอ่ะจะตัดช่อทิ้งไปแล้วนะครับ เมื่อเราตัดช่อทิ้งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของยอดออกมาใหม่ ก็นั่นแหละครับเหมือนที่ผมทำวิดีโอประกอบนะครับก็สามารถที่จะตัดชิดยอดแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายปีหน้าถ้ามันต้นโตเหมือน ต้นนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ลูกก็ได้แต่ส่วนใหญ่มะม่วงถ้าเป็นมะม่วงเสียบยอดแล้วลงดินเลยเนี่ยปีนึงเนี่ยก็สูงประมาณท่วมหัวแล้วก็สามารถที่จะไว้ลูกได้เอาไว้ให้ เจ้าของเนี่ยได้ทานได้สักห้าหกลูกเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็วันนี้เอาตัวอย่างแล้วก็เอาวิธีที่ถูกต้องที่ทำกับต้นมะม่วงมาฝากกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ส่งแชทรูปมานะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไม้ผลที่สวนของเราปลูกนะครับแล้วถ้าเกิดส่งมามันมีปัญหาแล้วเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับผมก็จะรีบทำ วิดีโอเพื่อที่จะให้ส่งไปให้คนที่เจอปัญหานะครับแล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆที่อาจจะเจอปัญหาเหมือนกันแล้วก็จะได้เอากลับไปแก้ไขได้อย่างทันทีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ อ่ะ ถ่ายเนี่ยถ่ายตรงช่อเนี่ย